สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางสรุปหวยรัฐบาลงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับหวยรัฐบาลงวดนี้ออกวันพุธนะครับผมงวดที่แล้วออก 106 งวดก่อนออก 106 นะครับ2งวดติดงวดที่แล้วกับงวดก่อนนะครับผิดกัน หลักเดียวคือหลักแสนนะแล้วก็กลับหัวซะด้วยนะ สุดยอดมากๆนะครับสำหรับหวยรัฐบาลเอาเป็นว่าสู้มันนะล็อกก็ล็อกนะก็เอาสูตรมาสู้นะครับมาครับสรุปหวยรัฐบาลงวดนี้นะครับ เราจะขยายให้นะ110หน่วยนะครับเด่นนะครับเด่นสุดเนี่ย9นะครับ ถ้า9มานะครับ จับคู่จับโต๊ดแล้วจะจับโต๊ดออกมาก่อนนะครับ9มา9 9นะครับมี4 5 6มาตัวนะครับ4 5 2มาตัว3 6มาตัว0 1 3มาตัว0 1 2 5 8มาตัว3 4 6 7 9มาตัว สรุปนะครับเข้าโปรแกรมเนี่ย ถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะครับ จาก7สูตรนี้นะครับชุดเดียวอันนี้คือ359นะครับชุดโต๊ดนะครับ วางตามหลักนะครับถ้าวางตามหลักแอดเอา5ไว้หลักร้อยนะครับ10หน่วยคือ39นะครับสลับไปก็จะได้539นะครับ593อันนี้คือชุดตรงของ3ตัวบนสรุปออกมาแค่นี้แหละครับแต่ถ้าผิด1สูตรนะครับ ก็อยู่ในแถวนี้นะครับผิด1สูตรใครชอบตัวไหนเด่น9นะครับ ดูจากสูตรที่2ถ้าเด่น9ก็จับมา มี049นะครับ059 149 159 239 269นะครับ2349แล้วก็569อันนี้คือผิด1สูตรถ้าผิดมากกว่านี้มันก็จะตามนี้นะครับแต่ว่าชุดเดียวของแอดคือสรุปงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่16พฤศจิกายนนะครับ359นะครับ6กลับ6ประตูนะครับผมอันนี้ก็คือสรุปหวยรัฐบาลบนนะครับต่อไปสรุปล่างนะรอแป๊บนะครับ อันนี้คือสรุปหวยรัฐบาลเลขท้าย2ตัวล่างนะครับผมตามนี้นะครับ2ตัวล่างนะครับหลัก10นะครับได้74968อันนี้มาครบคือ74968นะครับ10หน่วย หลักหน่วยได้684นะครับผมแต้ม10หน่วยเด่นที่24789ถ้าไม่มีสูตรใดผิดจาก4สูตรนะครับไม่มีสูตรใดผิดก็คือ เด่นเนี่ย7กับ4เนี่ยน่าจะมาตัวหนึ่งแต่ว่า7พอจับ เอาสูตรลงทั้งหมดแล้วเนี่ย7ไม่เด่นเหลือแต่4เลยนะครับผม ก็จะได้มา44ครับ48 66 68 84 86 98นะครับผม ถ้าตัดเบิ้ลออกไปนะครับ44กับ66จะเหลือ4ชุดคือ4884แล้วก็68เหลือ5ชุดนะครับ4884 68 86 98นะครับชุดเดียวของแอดที่สรุปไว้นะครับผมชุดเดียว4884ครับสำหรับหวยรัฐบาลเลขท้าย2ตัวล่างนะครับผมอันนี้ก็ ย้อนดูนะครับว่าแอดอธิบายไว้ยังไงนะครับผมอันนี้ก็คือถ้าเหมารวมทั้งหมดกี่ชุด 7 ชุดครับ 44 48 66 68 84 86นะครับแล้วก็ 98 ชุดเดียว 48 84 ล่างนะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาล 2 ตัวล่างงวดนี้นะครับต้นคลิปเป็น 3 ตัวบนนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปเป็น 2 ตัวล่างอันนี้ก็แล้วแต่ครับซื้อบนซื้อล่างเนาะบนล่างไปกลับ ไม่กลับตับแตก เล่นบนไม่เล่นล่างก็ตายเหมือนกันนะครับหวยล็อกเราก็ตายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็อย่าไปกลัวมันครับล็อกก็ล็อกเนาะเราก็อยู่ได้ด้วยความหวังซื้อมันทุกงวดแหละรู้ว่าล็อกมันก็ยังซื้อกันอยู่เลยเนาะเพราะฉะนั้นคนคิดก็ไม่กลัวเหมือนกัน มาไม่มาช่างมัน